เซเลนสกี้เนี่ยมุ่งไปเถียงประเด็นเรื่องว่าใช่ไม่ใช่ถูกไม่ถูกแล้วก็ไปพูดว่าเดี๋ยวคุณก็รู้สึกอะไรเงี้ยมันเข้าทางทรัมป์ที่สุดว่าเฮ้ยคุณจะมารู้ได้ไงว่าผมจะรู้สึกยังไงมันเป็นทรัมป์การละครเพื่อให้ทรัมป์ได้ดีลที่ดีที่สุดสำหรับยูเครนดังนั้นยุโรปเนี่ยคนที่ช็อกคือยุโรปอยู่แล้วอเมริกันระหว่างสงครามนี่ก็ยังขายของอยู่นะครับทุกอย่างที่ให้ไปไม่ใช่ของฟรีนะอาวุธที่ให้ไปยูเครนเนี่ยจดไว้ทุกบาททุกสตางค์ไม่ใช่ของฟรีทั้งหมดทั้งมวลที่เราอ่านขอให้เป็นบทเรียนสำหรับนายกรัฐมนตรีไทยที่จะไปอเมริกาทรัมป์ไม่ได้หมูทรัมป์ไม่ได้จ้าจ๋านะไม่เหมือนโอบามานะเป็นบทเรียนของนักการเมืองไทยเหมือนกันว่าเราจะไปอเมริกาเราจะคุยยังไงเราจะเตรียมตัวยังไงเราจะต้องทำให้พร้อมยังไง
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับหม่อมกรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากจะถามหม่อมกร
ครับ
ว่ามันมีเรื่องที่มันน่าสนใจมากเลยก็คือเซเลนสกี้เนี่ยโดนเตะออกไปจากอเมริกาไปคุยกับทางอังกฤษกับฝรั่งเศสนะเคียสสไตเมอร์กับมาครองเนาะแล้วก็รักกันมากเลยเข้าไปกอดกันโอ้โหกลมเลย
ครับ ครับ ครับครับครับ
สิ่งที่อยากจะถามหม่อมกรก็ว่า
ครับ
นี่มันเกมอะไรครับ มันละครหรือเปล่า
ครับต้องบอกว่าการที่ถูก เตะใช้คำว่าเตะก็ได้นะออกจากทำเนียบขาวทั้งที่จริงๆเขาจัดเตรียมอาหารอะไรต่างๆแล้วไม่เชิญกินข้าวแล้วไล่ออกไปเลยเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วหลายคนก็คงตื่นเต้น ตกใจกับภาพที่เกิดขึ้นอย่างมากแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นทรัมป์การละครที่แบบ ระดับโลกจริงๆนะครับเป็นทรัมป์การละคร ที่เหนือชั้นมากมายถามว่าเขาทำไปเพื่ออะไรเพื่อให้เขาได้ดีลที่ดีที่สุด สำหรับอเมริกา อันนี้ชัดเจนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันถูกจัดฉากไว้หมดแล้วสังเกตนะครับมันจะมีนักข่าวอยู่ด้วยระหว่างการคุยกัน ซึ่งปกติแล้วการคุยกันระหว่างต่อหน้านักข่าวเนี่ยมันน่าจะเป็นแค่ทักทาย เจรจานิดๆหน่อยๆยังไม่ลงลึกเท่าไหร่ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าแค่นักข่าวเหมือนเข้ามาทำภาพข่าวแล้วก็ออกไปและหลังจากนั้นถึงจะเป็นการคุยที่ลงรายละเอียดแต่อันนี้ไม่ใช่ครับโต้เถียงกันอย่างมีการพยายามที่จะเปิด ฉาก ที่จะโต้เถียงกันตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็สังเกตว่าอเมริกาเนี่ยจะพูดข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหลายเรื่องเช่นเงินช่วยเหลือก็ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอะไรต่างๆเหมือนยั่วให้ทางยูเครนเนี่ยต้องเถียงว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะซึ่งยูเครนตกหลุมเขา นะครับจริงๆยูเครนน่าจะรับไปก่อนว่าไม่เป็นไรตัวเลขไม่เหมือนกันเดี๋ยวก็มาเคลียร์กันนะแต่จริงๆยูเครนเนี่ยพลาดมันเป็นทรัมป์การละครเพื่อให้ทรัมป์ได้ดีลดีที่สุดสำหรับยูเครน หลังจากยูเครนถูก ให้ออกไปจากทำเนียบขาวเชิญกินข้าวก็ไม่กินเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องหนักมากนะครับเป็นเรื่องที่เสียมากเลยดังนั้นยุโรปเนี่ยคนที่ช็อกคือยุโรปอยู่แล้วยุโรปก็ตามไม่ทันอีกทรัมป์การละครนี่เขาเล่นเก่งยุโรปก็ต้องรีบโอบอุ้ม เซเลนสกี้ทันทีมันเหมือนกับว่าเซเลนสกี้ถ้าไม่มีใคร back แล้วเนี่ยรัสเซียเข้ามายึดยูเครนได้ก็ประชิดยุโรปเลยเรียบร้อยเลยประจันหน้ากันเต็มๆเลยไม่มีรัฐกันชนอย่างยูเครนเรียบร้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยุโรป
อะฮะ
ก็ไม่ได้แล้วยังไงก็ต้อง back เต็มที่เชื่อไหมครับยุโรป back เต็มที่ก็จะไม่ได้ดีลที่ดีที่สุดเท่าอเมริกา
วิเคราะห์เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ทำให้เรารู้ว่าทรัมป์นี่ได้ใช้กลยุทธ์แบบสมัยเดิมก็คือสมัยที่เขาบริหารมวยปล้ำ เขาจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามีการต่อสู้ขัดแย้งแล้วก็มีทั้งคนเก่งคนดีแล้วก็คนที่ไม่เก่งหรือว่าคนที่เขาเรียกว่าตัวตลกก็มีนะครับตัวที่เป็นเอกก็มีตัวร้ายก็มี
ครับ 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 ครับครับใช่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  ใช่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 
อันนี้เราก็เลยเห็นว่าสิ่งที่เขาจะทำนี่มันไม่ได้ต่างกับในอดีตเลยแม้กระทั่งกลยุทธ์การต่อรองใช่ไหมครับ
ครับมันเป็นเกมฮะมันเป็นเกม
การต่อรองซึ่งเขามี ใช่ๆ คราวนี้หม่อมกรคิดว่ายังไงครับตอนที่ Zelensky เขามีลักษณะของเขาเรียกว่าเคยเล่นละครมาก่อนเหมือนกัน <chuckles> ทำไมเขาจะไม่ทันเกมละครของทรัมป์นะไม่แน่นะครับผมยังคิดว่า Zelensky เขาก็เล่นละครเหมือนกันหรือเปล่า
<laughs> ผม ไม่ ผมว่าไม่ทันเพราะอย่างนี้ครับเซเลนสกี้ไปคือคนที่อยู่ในภาวะสงครามเราต้องเข้าใจก่อนลองนึกสภาพเราเนี่ยโอ้โหแบบน่ากลัวมากนะมีการรบกันทุกวันยิงกันทุกวันได้ยินเสียงระเบิดทุกวันได้ยินเสียงปืนทุกวัน ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วถึงชีวิตเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับจะโดนลอบทำร้ายหรือเปล่าเลยคนที่มันอยู่ในสภาพแบบนั้นเนี่ย มันไม่อยู่ในโหมดที่จะเล่นละคร มันอยู่ในโหมดที่แบบว่า คือมันเหมือนกับคนที่ อยู่ในความเครียดอย่างเต็มที่แล้วก็เหมือนกับแหมขอนไม้สุดท้ายกำลังจะคว้าเนี่ยพอมันคว้าไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องรีบคว้าก็ต้องรีบโต้เถียงต้องรีบอะไรต่างๆรีบแก้ตัวหรืออะไรก็ตามเนี่ย ผมคิดว่าเซเลนสกี้ไม่ได้พร้อม ไม่ได้คาดหมายดีกว่า ไม่ได้คาดหมายว่าจะเจอทรัมป์การละครขนาดนั้นนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับความจริงว่าทรัมป์ก็เก่งทีมงานก็เก่งก็แต่จริงๆก็อ่านได้อยู่แล้วว่าเซเลนสกี้เนี่ยมัน เขาไม่มีทางเลือกได้ยินทรัมป์พูดไหมครับ you are in a bad position หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับก็คือเซเลนสกี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีไพ่ในมือเขาก็พูดอยู่แล้วว่าไม่มีอะไรเลยอยู่ใน position ที่ไม่ดีเลยไม่มีไพ่อะไรในมือเลยแล้วคุณจะมาต่อรองอะไรแถมทรัมป์กับรัสเซียก็มีความสัมพันธ์กับปูตินเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีอีกอ่ะ ใช่ไหมครับจริงๆทรัมป์กับปูตินเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกว่าทรัมป์กับเซเลนสกี้ถูกไหมครับ
เดี๋ยวคนที่เชียร์ยูเครนเขาจะ บอกว่าเฮ้ยไม่จริงเราวิว่ายูเครนเขาก็มีไพ่ใบสุดท้ายเหมือนกัน จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่า
ต้องบอกว่า
ครับ
จริงๆจริงๆประธานาธิบดีคนเดิมนะโจไบเดนเนี่ย back ตัวเซเลนสกี้เต็มที่เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีใช่ไหมครับไบเดนเขา back เต็มที่อยู่แล้วและเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับปูตินแต่ขณะที่ทรัมป์เนี่ยเป็นเพื่อนกับปูตินอันนี้ก็ต้องเข้าใจแล้วก็จริงๆเนี่ยทรัมป์เนี่ยเป็นเพื่อนกับปูตินมานานแล้วด้วยซ้ำไปมีความสัมพันธ์ที่เคยคุยอะไรกันมาเพราะฉะนั้นเองเนี่ย มันก็มีเรื่องราวความขัดแย้งระหว่าง ไบเดนทรัมป์เซเลนสกี้ปูตินมาก่อนหน้านั้นแล้วมาก่อนการประชุมนี้แล้วมาก่อนที่จะเกิดการเจรจานี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัมป์มี ในความเห็นของผมนะทรัมป์มี
ครับ
ความติดลบในใจกับเซเลนสกี้อยู่บ้างแล้วถ้าเซเลนสกี้ทำการบ้านมากกว่านี้สักนิดหนึ่งแล้วไปเนี่ย yes ไปก่อนนะ detail เดี๋ยวคุยนะครับขอบคุณคนอเมริกันขอบคุณประธานาธิบดีทุกคนอะไรเงี้ยไปก่อนเลยเขาจะพูดอะไรไม่เข้าหูไม่เป็นไรทนฟังได้นะครับ ผมคิดว่ามันจะดีกว่านี้อันนี้มันก็เลยกลายเป็นภาพที่ยูเครนเสียเปรียบมากแล้วก็ยังเสียเปรียบต่อไปนะครับสำหรับดีลต่างๆ Rare Earth ที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ Rare Earth ที่มันหายากเนี่ยให้สัมปทานกับอเมริกันเนี่ย ซึ่งผมเชื่อว่าอเมริกันก็ต้องได้สัมปทานที่มีระยะยาวและมีราคาที่ถูกเงี้ย มันหลีกเลี่ยงแทบไม่ได้เลยครับภาพมันจะเป็นอย่างนั้น
แต่ผมยังเข้าข้างยูเครนอยู่นะครับตอนนี้หม่อมกรลองคิดถึงคนที่เป็นยูเครนเนี่ยว่าเขาเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วลำบากมากนะครับแล้วเขาก็ชาวยุโรปจะเข้าใจชาวยุโรปด้วยกันมากกว่าอเมริกาอย่างที่ท
ครับ ครับ ครับครับ ถูกต้อง
รัมป์พูดถูกอะ มันไกลตั้งนานเราไปยุ่งกับเขาทำไม
ใช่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 
ให้ชาวยุโรปเขาจัดการกันเองเพราะว่าอย่างที่
ใช่ใช่ใช่
Keir Starmer กับ Macron เนี่ยเขาโอ้โฮ ช่วยเต็มที่เอาเท่าไรแสนล้านอัดไปเลย
ครับ ครับ
Macron ก็บอกส่งทหารไป30,000อังกฤษ 30,000
ครับ ครับครับครับ
หม่อมกรดูวิเคราะห์ตรงนี้นิดหนึ่งหน่อยครับว่าเขาจะทำจริงหรือเปล่า
ต้องบอกว่าทางอังกฤษและฝรั่งเศสไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือกนะครับยังไงก็ต้องส่งยังไงก็ต้องหนุนมันหลังบ้านตัวเองแล้วเนี่ยไฟไหม้เนี่ย
ครับ ครับ
จะไม่ดับก็ไม่ได้นะครับส่งเพื่อให้มันยุติสงครามโดยเร็วครับ
ครับ ครับ
ส
อืม
่ งเนี่ยเพื่อให้ยุติสงครามโดยเร็วส่งเพื่อให้ได้หยุดยิงได้แล้วไม่งั้น มันยิ่งไปกันใหญ่นะคือการเป็นการส่งสัญญาณนะครับทุกอย่างคือจิตวิทยานะครับไม่ว่าอังกฤษฝรั่งเศสหรือใครก็ตามหรือยุโรปทั้งหมดเนี่ยที่มาถ่ายรูปร่วมกันเนี่ยทั้งหมดมันคือจิตวิทยาว่าเฮ้ยรัสเซียอย่าไปรบเลยนะครับแล้วก็ยุติสงครามดีกว่าที่ได้พื้นที่มาก็พอสมควรเต็มทีนะครับผมเชื่อว่าการเจรจาเนี่ยไม่น่าจะคืนพื้นที่นะน่ายึดแล้วยึดเลยแล้วก็จบตรงนี้หรืออะไรก็ตามเพราะว่าพื้นที่ที่ทางรัสเซียได้ไปก็มี
อืม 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 อืม
rare earth เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่า
อืม
การได้คืนพื้นที่เนี่ยยากและยิ่งทรัมป์เป็นอย่างเงี้ยการได้คืนพื้นที่เนี่ยยากมากนะครับมีแต่ว่ายุติและจบแค่เท่าที่เห็น นะครับมันคือมีความเป็นไปได้ในระดับนี้แต่ถามว่ายูเครนจะเป็นอย่างไรต่อไป ผมพูดว่าอเมริกาจะเป็นยังไงต่อไปดีกว่าว่าอเมริกาหลังสงครามทีไรรวยทุกทีระหว่างสงครามก็รวยนะครับขายของตอนสงครามครั้งที่สองก็ขายของนะครับ Lend-Lease โปรแกรมของเขาเนี่ยเอาอาวุธมายังไม่มีเงินใช่ไหม
รวยจริงๆ
Lend-Lease ไปก่อนเอาไปอังกฤษเอาไปรถถังไป ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกันระหว่างสงครามนี่ก็ยังขายของอยู่นะครับทุกอย่างที่ให้ไปไม่ใช่ของฟรีนะ อาวุธที่ให้ไปยูเครนเนี่ยจดไว้ทุกบาททุกสตางค์ไม่ใช่ของฟรีสุดท้ายคุณต้องคืนจะคืนเป็นสินแร่จะคืนเป็นการค้าอะไรก็ตามก็ต้องคืนมาเพราะฉะนั้นอเมริกันยังไงก็เอาคืนแน่นอนและหลังสงครามการฟื้นฟูอีกล่ะ
ครับ ครับ
นะครับการฟื้นฟูสิ่งต่างๆบริษัทอเมริกันก็ต้องเข้าไปมันก็ต้องเป็นดีลอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะทรัมป์ต้องหางานให้คนอเมริกันทำหาเงินให้บริษัทอเมริกันแน่นอนเพราะฉะนั้นภาพมันจะเป็นอย่างนี้แน่แล้วก็คนอื่นจะได้ดีลที่ดีกว่าอเมริกาเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย
อืม อืม อืม
นะครับจริงๆบอกว่าทำให้ยุโรปต้อง step in อย่างที่เห็นนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันภาพมันจะเสียทันทีเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มันเหมือนกับโลกมันดูมันเปลี่ยนไปนะว่า อเมริกา ไปอยู่ข้างมันเหมือนจะชอบรัสเซียมากกว่าซะด้วยนะครับสิ่งที่เซเลนสกี้กลัวก็คือว่า
อืม
ceasefire เนี่ยขณะที่กำลังจัดการบ้านเมืองเนี่ยทางนู้นเตรียมกองทหารอีกแล้ว นะครับ
อืม
recruit กองทหารมาใหม่อาวุธมาใหม่แล้วอย่างนี้มันไม่จบ ใช่ไหมเขาต้องการ security คือจบจริงอย่างเงี้ยเขาโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยต้องการคำว่า security ว่าสหรัฐจะเป็น
อืม
รับรองได้ไหมล่ะมันว่ามันจะมี security จริงหลังจากที่มีการหยุดยิงแล้วหรือสงบศึกไปแล้วก็ต้องจบนะไม่ใช่ระหว่างนั้นไปเตรียมมาใหม่
อืม อืม
แล้วกลับเข้ามารบใหม่อย่างเงี้ยยูเครนก็ไม่รอดนะครับอันนี้คือสิ่งที่เซเลนสกี้ต้องการว่าการจบเป็นการจบที่แท้จริงแต่สหรัฐก็บอกว่ามันคล้ายๆว่าเขาไม่รับรองตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของรัสเซียถูกไหมล่ะมันเป็นเรื่องของรัสเซียว่ารัสเซียแต่
ครับ คุณจะรับรองคนอื่น
มันไปรับรองคนอื่นไม่ได้ดังนั้นจริงๆเนี่ยทั้งหมดทุกปาร์ตี้จริงๆต้องมี4ปาร์ตี้ด้วยกันคือยุโรป อเมริการัสเซียยูเครนเนี่ยครับ
ครับ
ต้องพยายามคุยกันให้รู้เรื่องว่าเฮ้ยจบจริงยุติแค่นี้แล้วก็ค้าขายกันเถอะพัฒนาบ้านเมืองกันเถอะแล้วก็หยุดกันไปสัก10ปี20ปีอย่างเงี้ยมันต้องเซ็นกันอย่างนั้นนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมัน5ปี3ปีมันก็กลับมาอีกครับไม่จบ
ครับ แต่ผมว่าทรัมป์ก็พูดถูกอย่างหนึ่งนะเซเลนสกี้คุณไม่ได้เป็นตัวแทนของยูเครนแล้วนะเขาต้องเลือกตั้งใหม่นะให้คนใหม่มาตัดสินใจไหม
ครับ ครับ
อ่า ตอนนี้เขาก็มีเหตุผลเนาะ
ก็ มีส่วนถูกแต่ผมคิดว่าคนใหม่ก็เหมือนเปลี่ยนม้ากลางศึกอะครับคนใหม่ก็ไม่กล้าผมว่าจะยิ่งหนักกว่าเซเลนสกี้อีกเพราะว่า
เออ
มันเป็นเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ยเขาไม่ทำกัน มันเป็นเรื่องที่ลำบากและเซเลนสกี้ก็รับปากคนนู้นคนนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ไปหมดแล้วคนใหม่มาไม่รู้เรื่องเลยอ่ะไม่เคยรับปากอะไรกับใครผมคิดว่ามันยังไม่ควรนะจริงๆมันควรจะเดินตรงเนี้ย
เออ มันต้องไปพิสูจน์ตัวเองก่อนว่าประชาชนน่ะให้คุณเป็นตัวแทนหรือเปล่า
ฮะ ถูกต้องถูกต้อง
เพราะมันหมดสมัยไปแล้ว
ถูกต้องจริงๆต้องเลือกตั้งต้องเลือกตั้งครับ
มันเป็นว่าคุณ ใช่ไหมมันไม่งั้นคุณก็ไปทาฉันทามติมาสิประชามติมาสิว่าคุณยังเป็นตัวแทนอยู่ไม่ต้องเลือกตั้งก็ได้อะจัดมาเพราะว่าทุกคนไม่เชื่อคุณ
ครับ ครับ ก็จริงครับก็จริงครับ ในยามนี้มันต้องการการเด็ดขาดจริงๆในการมัวแต่ค้านกันเองเนี่ยมันกำลังอยู่ในระหว่างสงครามเนี่ยมันค้านไม่ได้มันรบก็คือรบไม่รบก็คือไม่รบสุดท้ายเรื่องนี้ก็จะจบแบบว่ายูเครนยังไงก็ต้องยอมเสียเปรียบนะครับถ้าคิดว่าจะต้องยุติสงครามจริงๆเสียเปรียบ
ใช่ๆ ใช่ ใช่
ค่อนข้างมากก็ต้องยอมนะเพื่อรักษาส่วนหนึ่งของยูเครนไว้มากกว่าที่จะเสียไปมากกว่านี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องให้ยุโรปเข้ามาช่วย
ครับ
balance
อืม
power นิดนึงกับอเมริกันนิดนึงว่าอเมริกันจะตักตวงไปมากขนาดนั้นเนี่ยยูเครนมันจะไปไม่ได้นะมันจะกลายเป็นเมืองที่ล่มสลายไปเลยนะครับรัฐที่แตกสลายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เป็นผลดีสู้ให้ยูเครนเขาอยู่ได้ระดับหนึ่งนะครับยืนบนขาตัวเองได้ระดับหนึ่งจะดีกว่าไหมอันนั้นคือเป็นสิ่งที่ยุโรปทั้งหมดต้อง
ใช่
step in เข้ามาเพื่อช่วยยูเครนในการที่จะ balance power กับ US กับสหรัฐอเมริกาและรัสเซียครับ น่าจะจบแบบนี้ครับ
อยากให้หม่อมกรสรุปสุดท้ายนิดหนึ่งครับ ในความคิดเห็นหม่อมกรตอนเนี้ยยุโรปอเมริกา นะฮะยูเครนนะฮะ สหรัฐ เขาจะจับตัวมาคุยไหมแต่ดูในความเห็นหลักการนะก็คือทรัมป์ปฏิเสธทุกอย่างแล้ว แล้วไม่คุยแล้วคราวนี้ถ้ายูเครนบอกว่า สหรัฐก็ไม่คุยกับยูเครนแล้วฉะนั้นยูเครนก็มีอย่างเดียวคือคุยกับยุโรป ใช่ไหมครับแล้วรัสเซียก็ไปคุยกับสหรัฐคือแยกเป็นสองขั้วเลยสองกลุ่มเลย แล้วก็มาสรุปกันเลยว่าใครมีอำนาจมากกว่ากันก็สรุปอย่างนั้นเลย ผมขอวิเคราะห์นิดหนึ่งครับมันจะสี่เส้ายังไงครับเชิญครับ
ผมคิดว่าสหรัฐไม่ใช่ไม่คุยแล้วนะครับไม่คุยแล้วเป็นทรัมป์การละครเหมือนเดิมครับคุยครับแต่ว่าขอดีลที่ดีกว่านี้
เออ
นะครับไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นการเรียกค่าตัวนะครับไม่ใช่ไม่คุยนะ
อ้อเดินหนี
ถ้าได้ดีลดีกว่านี้ก็คุยนะอันนี้ก็เหมือนกับต่อรองราคาแล้วแกล้งเดินหนีอ่ะแกล้งเดินหนีลดราคาให้ก็เดินกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วผมก็มองว่าทรัมป์ไม่ใช่ไม่คุยแต่ต้องการดีลที่ดีขึ้นแค่นั้นเองไม่มีอะไรทรัมป์คือพ่อค้าเราต้องคิดในใจพ่อค้านักธุรกิจขอกำไรเพิ่มขึ้นถ้าเราบอกเนี่ยให้กำไรเพิ่มขึ้นเขาก็เดินกลับมาครับไม่มีทางเดินทิ้งยูเครนไปเพราะว่ายูเครนเนี่ยมีแร่หายากมีสินแร่ต่างๆมีสิ่งทรัพยากรที่ทางอเมริกันต้องการอยู่พอสมควรดังนั้นเพียงแต่ว่าในเมื่อฉันก็ต้องเล่นตัวขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็ได้ดีลที่ดีขึ้นและได้ดีลที่ดีขึ้นโดยที่ยุโรปไม่มาขัดขวางนะยุโรปก็ต้องยอมเหมือนกันยุโรปก็ต้องรู้ว่าถ้าไม่มีอเมริกันนี่ก็สงครามไม่จบนะเพราะฉะนั้นยุโรปก็อย่าเรียกร้องเยอะ
อืม อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม อืม
ทรัมป์เรียกว่าถือไพ่เนี่ยโอ้โหดีกว่าทุกคนในมือดีกว่าทุกคนในเกมหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือต้องเข้าใจแล้วผมเชื่อว่าจบได้แต่ว่าทางยูเครนต้องยอมเฉือนเนื้อนะครับอันนี้ก็ต้องยอมและส่วนยุโรปก็ต้องยอมเหมือนกันว่าจะเอามากเท่าอเมริกาก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องเข้าใจเกมว่าวันนี้
อืม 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 อืม
American first นะครับอันนี้คือแน่นอนจบแบบนี้ครับ
อืม กองเชียร์ยูเครนก็ด่าเรายับสิเราไปเชียร์อเมริกาเยอะเกินไปว่าอเมริกาเก่งอย่างนู้นเก่งอย่างงี้
เราไม่ได้เชียร์ฮะเราเพียงแต่ว่าเราอ่านเกมวิเคราะห์เกมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วอเมริกาจะได้ยังไงสมมุติว่าไม่ยอมแล้วกันอเมริกาก็ยังไม่ยอมอยู่ก็จะรบต่อไปนะครับความเสียหายก็ยังไปเรื่อยๆ
อาใช่ๆถ้าสมมุติจะรบต่อไปจะรบได้ไหมยูเครนบอกเอายุโรปส่งทหารมาส่งคนมาส่งเงินมายูเครนจะรบต่อไป ยูเซเลนสกีต้องตอบอย่างงี้แน่นอนเลยอะถ้าเป็นผมเป็นเซเลนสกีผมก็ต่อรองบอกว่างั้นผมรบต่อ
รบต่อไปอเมริกา ก็ดีขึ้นอยู่ดีเพราะอเมริกาขายแก๊สที่แพงขึ้นนะครับขายพลังงานที่แพงขึ้นยุโรปขาดแก๊สธรรมชาติต้องใช้ LNG มาจากอเมริกาในราคาที่สูงขึ้นอเมริกาก็ดีขึ้น
เขาก็ชอบอยู่ดี
position ของอเมริกาก็ดีขึ้นอยู่ดีดังนั้นทุกคนไม่มีใครมี position ที่ดีเท่าอเมริกาเลย ต้องกราบเรียนนี้คือการวิเคราะห์นะครับผมไม่ได้เชียร์ใครแต่เพียงว่าวิเคราะห์ให้เห็นอย่างนั้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราอ่านขอให้เป็นบทเรียนสำหรับนายกรัฐมนตรีไทยที่จะไปอเมริกา ต้องรู้ว่าทรัมป์เป็นอย่างไรนะครับทรัมป์ไม่ได้หมูทรัมป์ไม่ได้จ้าจ๋านะเราก็ต้องรู้เกมว่าเราจะเล่นเกมกับทรัมป์ยังไงเพราะทรัมป์เป็นนัก
อืม อืม อืม
เหมือนนักธุรกิจที่อาจจะบลัฟได้อะไรเงี้ยนะครับเราต้องเข้าใจเขานะ
อืม
ว่าไม่เหมือนโอบามานะผมรู้สึกนะว่าคนละสไตล์กันอย่างชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนว่ามันเป็นบทเรียนของนักการเมืองไทยเหมือนกันว่าเราจะไปอเมริกาเราจะคุยยังไงเราจะเตรียมตัวยังไงเราจะต้องทำให้พร้อมยังไงนะครับอันนี้สำคัญและถ้าเราไม่พร้อมเราจะเป็นยังไงแบบเซเลนสกี้ใช่ไหมนั้นเราต้องพร้อมนะครับนายกรัฐมนตรีไทยต้องพร้อมกว่านี้นะครับ
อืม อืม
และนั่นคือสิ่งที่เป็นบทเรียนสำหรับเรื่องนี้ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร